สวัสดีครับ วันนี้นายหัวจะมาเล่าเรื่อง จริงหรือที่เขาว่า วิญญาณมากลางวันไม่ได้ ก็ขอย้อนหลังกลับไปประมาณ 30 กว่าปีนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ต่างจังหวัด ก็ตอนนั้นน่ะแม่ก็พา มาเที่ยวที่บ้านย่า คือบ้านย่าเนี่ยอยู่ ในกรุงเทพนะครับ ก็ปู่เนี่ยก็จะรับราชการ ย่าก็เลยขายอาหารนะครับ อยู่ในกรม ก็ช่วงนั้นเนี่ยผมมากับแม่ก็ได้มาพักนะครับ มาพักอยู่ในกรมนะครับ ก็มีบ้านพัก ส่วนย่าผมกับปู่ก็อยู่ในกรมเลยนะครับ ก็เป็นที่พักราชการและทำ อาหารขายด้วยในวันหยุดนะครับ ก็มีวันหนึ่งนะครับ ช่วงที่ผมมาพักเนี่ย น่าจะเป็นวันเสาร์นะครับ จำได้น่าจะเป็นวันเสาร์ ย่าเขาก็ เปิดร้านขายข้าวแกงขายอาหารขายขนมหวานปกตินะครับ ขายชากาแฟ ก็ ช่วงนั้นเนี่ยก็มีทหาร หลายๆคนเลยนะครับ ก็ออกมาซื้ออาหารกินกันอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็วิ่งเล่นอยู่แถวร้านนั่นนะครับ ก็วิ่งเล่นไปเล่นมา ก็มีช่วงหนึ่ง บ้านพักทหารเนี่ยก็คือจะมีบันไดอยู่สองด้าน มีด้านหน้า และถ้าไป ด้านหลังของบ้านเนี่ยมันก็จะมีบันไดขึ้นไปอีก เป็นบันไดที่สูงขึ้นไปอย่างนี้เลย ช่วงที่ผมเล่นอยู่ ผมก็ จำได้ว่าผมวิ่งไปด้านหลังบ้านเนาะความซนของเด็กอ่ะก็วิ่งเล่นไปเล่นมาแล้วก็ไปหลังบ้าน ไปเห็นกับยายทวด นั่งอยู่บันไดชั้นบนเลยครับ ผมก็ขึ้นไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างยายทวด ยายทวดเนี่ย แกเป็นคนใส่เสื้อสักจำได้ใส่เสื้อสีขาว ขาวไม่ใช่ขาวมากอะขาวขาวมัวมัว และนุ่งโจงกระเบน เป็นคนสมัยก่อนเนาะ แล้วก็ที่จำได้สนิทเลยก็คือแก ชอบกินหมาก ชอบไปนั่งดูแกตะบันเขาเรียกใช้ตะบัน เล็กๆ เอาหมากเอาพลูใส่แล้วก็ ตำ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 แล้วก็เปิดตรงท้ายออกแล้ว มากินนะครับ ก็นั่งดูเพลินเลย นะครับ ทีนี้ผมก็ได้ยินว่า เอ๊ะเห็นน่าจะเป็นอานะครับ อาเดินหาผมอ่ะ ก็เรียกมาเรื่อยเลยนะครับ แต่ผมก็ไอความเป็นเด็กผมก็นั่ง ดูทวดจนเพลินเลยนะครับ ไม่ได้รับไปว่าอยู่นี่หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ออกเสียงไปนะครับ จนเขาวิ่งมา เขาก็วิ่งคงวิ่งหาผมว่าผมหายไปไหนอย่างเงี้ยมั้งครับ เพราะว่าผมยังเล็กอยู่ แป๊บเดียวเองพอโผล่มา ผมเห็นแกแวบเดียว แกกรี๊ดร้องลั่นเลย ร้องลั่นร้องแบบทุกคนต้องวิ่งมานะครับแล้วแกก็ ล้มลงไปเลยผมเห็น แบบนั้นเลยนะครับผมก็ในความเป็นเด็กผมก็รีบลงมาเนาะ รีบลงจากบันไดมา ว่าเอ้ยอาเขาเป็นอะไร นะครับทุกคนก็ช่วยกัน พยุงมาแล้วก็ไปพัดไป เอายาดมมาผมก็ไปยืนดูนะครับทุกคน ที่ว่ากินข้าวอยู่ก็ตกใจอ่ะก็ออกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอ แกได้สติผมจำได้ว่า ย่าก็ถามว่าเป็นอะไร ทำไม ไปโดนอะไรแหละตรงนั้นอ่ะโดนไฟดูดหรือโดนอะไรเหรอทำไมมากรี๊ดกรี๊ดอย่างนั้นแล้วก็เป็นลมซะขนาดนี้อะไรแบบนี้ครับ พอแกฟื้นมาได้พอจะรวบรวมสติคุยกันได้เขาก็บอกว่า แกเห็นว่าผมหายไป เห็นหลานเนี่ยหายไปก็เลยเดินหา พอเดินหาปั๊บหน้าบ้านก็ไม่มีข้างบ้านก็ไม่มีก็เดินเดินไปหลังบ้านบันไดหลังบ้าน พอแกมองขึ้นไปเห็นผมนั่งอยู่กับทวดซึ่งทวดคนนี้แกเสียชีวิตมานานแล้วแกไม่ได้มีชีวิตอยู่ แต่เห็นผมนั่งอยู่กับทวดเท่านั้นแหละครับซึ่งกลางวันแสกๆนะครับเขาก็กรี๊ดเลยนะครับซึ่งตกใจและกรี๊ดร้องลั่นเลย จนแล้วเขาก็บอกว่าเขาจำความอะไรไม่ได้อีกแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่ เป็นเรื่องที่แปลกที่ว่า ทำไมวิญญาณ มากลางวันได้นะครับ ขอให้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับฟัง และขอให้รับฟังไปในทิศทางของความบันเทิงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และติดตามคลิปต่อไป ทุกวันพระนะครับ และอย่าลืมไปทำบุญให้ผีกันด้วยนะครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุ ยาตโย สำหรับ EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ